นี่นะครับผมก็ อยู่กันที่งานทอดกฐินวัดนครสวรรค์นะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ก็กำลังเตรียมตัวทอดกฐินนะครับ ผู้คนก็มากันเยอะมากมายนะครับผม
ขณะนี้ถึงเวลาที่ จะ
ตอนนี้ก็กำลังทำพิธีเปิดการทอดกฐินนะครับผม คนก็เยอะนะครับผมแต่ อันนี้ตรง โบสถ์นะครับ หรือว่าโบสถ์นะครับผม ก็ตรงโรงทานก็จะอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงโรงทานน่าจะอยู่ตรงศาลานะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะถวายผ้าพระกฐินนะครับผม เป็นนี้เป็นวัดหลวงนะครับกฐินก็จะเป็นกฐินหลวงนะครับผม นี่ป้าน้อยไปเอาโต๊ะมาเผื่อพี่สาวนะครับ หลังจากตรงที่ถวายพระกฐินกันเสร็จนะครับก็อันนี้จะเป็นตรงโรงทานนะครับผม ก็มีผู้ใจบุญมาแจกทานกันเยอะนะครับ นี่ครับ วัดอารามหลวงนะครับผม นี่ครับแต่ละจุดคนก็เยอะนะครับผม นี่ครับตรงนี้จะเป็นด้านโรงทานนะครับผม คนก็เยอะมากมายนะครับ นี่ครับผม คนก็เยอะนะครับ นี่คือโรงทานนะครับผม อันนี้จะเป็นแถวก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าเตี้ยนะครับ คนเยอะเอาเรื่อง อนุโมทนาบุญด้วยนะครับผม
น้ำเย็นไปไหน เดินไปดูที่ลูก ใครยกไปตั้งนู่นเลย หวาน ไม่ได้ เอาใส่รถมาแล้วเอาอีก
ไม่ไหวแล้วต้องไปหาหมอแล้ว ต้องฉีดยาอย่างเดียวแล้วเนาะ เพราะว่าไม่ไหวอะเขาไม่คลายอะ ใช่ไหมเนาะถ้าเป็นนิดหน่อยนะ ดีนะวันนี้ร้อนไม่เท่าไหร่เนาะพูดถึงว่าไป
วันนี้ไม่ร้อนมันร้อนเตาไม่ได้ไป่เอาน้ำเปล่ามาให้คุณตาก่อนไปเอาน้ำเปล่ามาให้คุณตา
ใช
นี่แหละไม่ต้องเห็นเอง จ้า อุ้ยไปได้
นี่บอกเลยยกล้อได้ด้วยนี่
เดินโน่นไปโน่นเดินสะพานไอ้
<laughs> เก่งนะนะ แม่ก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
เช้าเดินทุกวันเช้าเย็น เช้าเย็นต้อง
เอาเราก็ออกกำลังกายตัวเองเนาะเพราะว่า
ใครช่วยแล้วนะ
ถ้านั่งมากๆเส้นมันตึงนะ
นี่แขนนี่ข้อกระดูกผุ
ครับ
สองอัน
นั่น
ต้องนี่ต้องใช้กดนี่ไปเลยถ้าไม่ออกไม่ได้
ใช่
เข่านี่ก็ผ่า3 ครั้ง
โอเค
ก็จะต้อง
ก็อายุน้อยแล้ววะเนาะ
88แล้ว
<laughs>
ถ้าว่าเดินถ้าไม่มีรถนะขามันจุ๊บ จบ
ใช่มันจะแดะจะดอกอ่ะ
ถ้าพูดเรื่องถ้าเดินอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวรถ ใช้รถ เดี๋ยวกินฟักทองหน่อยที่ว่า แม่ฟักทองน้องเอามาให้มาเนี่ยโอ้โห ไหนล่ะ
ตอนนี้แถบนี้ก็หมดไปแล้วนะครับของแจกโรงทาน ก็จะเหลืออีกแถบเดียวนะครับก็คือไม่มากนะครับผมก็จะเป็นช่วงประมาณนี้นะครับ
ไม่ฝน ใครบ้างไม่รู้ วันนี้หลายวัดก็หลายวัด ก็หลายวัด
ใช่ครับ
ไปวัดไกลๆกัน วัดไกลๆก็ไปแจกมา
ตอนนี้ก็ทอดกฐินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
เพราะยังไงของก็จะไหวคนก็นั่นเยอะอยู่แล้วใช่ไหม
เยอะครับ ตอนนี้ก็ทอดกฐินเสร็จก็ รวมตัวกันอยู่ที่โรงทานนะครับผมก็ รับประทานอาหารแล้วก็ไปทางขึ้นศาลาด้วยพอดีนะครับ ก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับวันนี้วัดหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับกฐินหลวงนะครับผม
ไม่ชวนละมุนไปแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังเดินขึ้นศาลาแล้วครับผม
นี่มาจากที่อื่นอย่างนั้นนะ โดยส่วนตัวนะมาจากกรุงเทพไม่นั่นเนาะ
นะครับโอ้ยลองทานคนเยอะมากนะครับก็เป็นทางขึ้น ศาลานะครับเพื่อ ทำการเลี้ยงเพลต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ คนเยอะมาก คนก็ หลั่งไหลกันมาทำบุญเยอะนะครับจากกรุงเทพก็มี จากจังหวัดอื่นก็มีนะครับผม ก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ ทางกรุงเทพก็ดีหรือต่างจังหวัดก็ดีนะครับ ที่นำกฐินมากันแต่ละกองนะครับผมก็ ร่วมบุญด้วยกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทอดกฐิน ถวายกฐิน ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
จะโพที่สามเนี่ย